ฮะ
อยู่เฟียงหลิ่วตันน่ะ
ตัวนี้มีหอยตัวเดียวหอยคำเดียว
ว้างามเลย ให้ไกลกันนะปาดทู เนี่ยก็ยังขึ้นมาสำขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมายืนขึ้นมายืน อินไทยเสยอินไทยเสย โอ้โห จักอะ ขาลงขาลง ขาลงกินดี <laughs> โอ้ย
ครับพี่น้องเสี้ยนนกทั้งหลายครับ ช่วงนี้นกผมนำเสนอนาดงดินทรายนะครับ ชุดนี้เอามาใหม่ สองสามมือยังไม่ทันได้ลงเลยครับเพราะว่ามีแต่นกหลิ่วล้วนๆเก้าตัวครับ อ่าศูนย์รวมของนกหลิ่ว หาเบิ่งยากนะครับมีแต่เสียงใหญ่ทั้งนั้นนะครับเสียงกลางไปหาใหญ่บ่มีเสียงน้อยนะครับ อ่าสุดยอดนกหลิ่วทั้งนั้นเลยครับ อ่าทีมงานของผมยี่สิบอำเภอหามาให้นะครับอันนี้ก็ นำเรียนให้พี่น้อง อ่า อ่าชาว เซียนนกหลิ่ว ชอบนกหลิ่วทั้งหลายนะครับ เบิ่งได้เลยนะครับ แต่ละตัว มีแต่ตัวสวยๆโกโก้ เก่งแล้วก็หมานพร้อมนะครับประกันทุกตัวนะครับ นกเขาส่งไม้ผมเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นนกหลิ่วตันทั้งนั้นเลยเพราะมีนก กุกนะนกกุกมีตั้งห่างครับนกประมาณ สามสิบกว่าตัวอยู่นี่นะครับ นก กุกเดียว สองกุกหอยสองกุกเต็มสามกุกหอย คู่อ่างก็มีนะครับหลิ่วตันมีครับ อ่านี่ชมรมนกหลิ่วตัน เข้าโตนี่ครับเบิ้งเอาครับเรียกเบิ้งเลย มีแต่ตัวสวยๆ อ่าขันดีเห็ดดีหมานทุกตัวนะครับ ประกันคุณภาพนกหลิ่วนะครับ อันนี้ก็นำเรียนในเสี้ยนนกทั้งหลาย ผู้ใดชอบนกหลิ่วนะครับ เบิ้งเอานะครับชอบตัวไหนมักตัวไหนแท็กเข้ามาไล่เข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้เลยนะครับ นาดงดินทราย พร้อมนำเสนอนกหลิ่วตัน เก้าตัวสวยๆชุดนี้ชุดเอามาใหม่ล่าสุด สองมือครับมือนี้เขามาอีกหนึ่งตัวนะครับเขาส่งมาอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็นำเสนอพี่น้องชาวนกทั้งหลายเซียนนกทั้งหลายนะครับ ชอบตัวใดมักตัวใดก็เบิ้งเอาเรียกเอาครับขอบคุณครับ
พูดนะถ้ายืนโอ้
ตัวเสียงเลี้ยงเลย มาพอพอ มามา
มันได้สุดนะ โอ้มันได้สุดสิ
ขายมันชุดยัง มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
ตัวสุดท้ายคู่อันเลย
ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับมื้อนี้ครับ ก็ว่าสิขึ้นไปเบิ่งนกครับผมครับ นกเมื่อวาน เมื่อวานยังเป็นไข่อยู่ครับเมื่อวาน มื้อนี้สิพาขึ้นไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ที่อยู่ไหนอ่ะ มีซ่องเขาไปได้ไหม ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับมื้อนี้ครับ ก็ได้สิบมื้อแล้วครับ สิบมื้อที่บ่อครับ บ่อวันที่สิบสี่ครับ นี่ครับนกสิบมื้อ น้ำขึ้นแมนสิมาง่อยอยู่นี่ครับ แมนมาง่อยอยู่นี่ ตอนนี้คุณนะครับอยู่ปลายไผ่คุณนะครับ ทากัน ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เซียนนกทุกๆคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ